สะโพกหมูครับ หนึ่งกิโลครับ วันนี้มาเฮ็ดหมูแดดเดียวครับ ติดมันนิดหน่อยครับ หมูแดดเดียวครับ หั่นหมูเรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นชิ้นประมาณนี้ครับ หั่นชิ้นลายขวางครับ ปรุงรสครับ เกลือหนึ่งช้อนชาครับ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อน พริกไทยนิดหน่อยครับ นี่ครับพริกไทยเม็ดบดครับ ฝาเขียวหนึ่งช้อนครับ น้ำมันพืชครับสองช้อนครับ กระเทียมสับครับ นิดหน่อยครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใส่เครื่องปรุงเราลงไปเลยครับ ล้างมือเรียบร้อยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ คลุกประมาณ สามถึงห้านาทีครับ เรียบร้อยครับผม หมักเข้าเนื้อครับประมาณห้าถึงสิบนาทีครับ หรือจะใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ครับ เอาไปทอดเลยก็ได้ครับ ตากแดดครับ เป็นหมูแดดเดียวครับ ใส่คอนโดตากครับ แดดออกบ่น้อ เรียบร้อยครับ ผึ่งลมไว้ก่อนครับ ท่าแดด แดดมาแล้วครับ แดดมาแล้ว